สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ JK โนพามาชมกับที่ดินที่นาและที่สวนนะคะ พร้อมกับบ้านหนึ่งหลังค่ะ เป็นที่ดินโฉนดด้วยนะคะ ราคา 1,850,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ แปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 74 ตารางวานะคะ พร้อมกับบ้านสวน1หลังค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านเฮด จังหวัดขอนแก่น อยู่ห่างจากเทศบาลขอนแก่นประมาณ 17-18 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากปากทางถนนมิตรภาพ 3-4 กิโลเมตรค่ะ อยู่ตรงคลังสินค้า SCG ขอนแก่นนะคะ ที่ดินมีไฟฟ้ามีประปาพร้อมค่ะ สามารถสร้างที่พักอาศัยทำบ้านสวนได้สบายๆนะคะ มีเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงค่ะ แต่ไม่แออัดนะคะ บรรยากาศอยู่กับธรรมชาติเลยทีเดียวนะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะทุกท่านทำเป็นบ้านสวนนะคะ คุ้มๆเลยค่ะ มีพื้นที่สำหรับทำนาด้วยนะคะ 4 ไร่ 2 งาน 74 ตารางวา ราคา 1,850,000 บาท พร้อมกับบ้านหลังเล็กๆอีก1หลัง ท่านใดสนใจหลังนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ จะสอบถามหรือจะต้องการเดินทางไปชมพื้นที่จริงก็สามารถคุยกันได้โดยตรงเช่นกันค่ะ JK โนเพียงแนะนำนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อ JK โนได้ใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่กำลังตามหาที่ดินอยู่นะคะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อนไว้พบกับ JK โนได้ใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ